ขอกราบสวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เจอกับช่องพิงนินนี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาอะไรนะ ลืมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาก่อน วันนี้นะคะเราก็จะมา เปิดหน้ากันนะคะ หน้าเรานี่ ค่อยเปิดหน้าละกันนะคะ ตอนท้ายเนาะโอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยววันนี้ทำอะไรดี อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ มานานนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเอาเก้าอี้ก่อนนะคะแป๊บนึง โอเคได้เก้าอี้แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ อ่านอะไรนะเดี๋ยว อุ๊ยคลิปพาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่อยดู อ๋อเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดู เราจะมาดูจำนวนผู้ติดตามนะคะ ว่าต่างคนเท่าไหร่กันบ้างนะคะ พี่ติดตาม ไม่น่ากี่คนน่าจะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปดูก่อน ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีลมนิด อาจจะมีลมอยู่นะคะ แต่ก็สบายอยู่ แต่มันก็เย็นอยู่นะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็กดไปที่ติดตามนะคะว่า เราติดตามใครบ้างนะคะไปดู เดี๋ยวนะ แล้วก็กดไปที่คำว่าทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะที่เราติดตามมานะหลายคนมากค่ะ โอ๊ยรับอยู่ อันไหนที่เราไม่รับบ้างอันนี้ไม่รับ อันนี้ไม่รับ อันไหนที่ไม่รับอีก อันนี้ไม่รับนะ รับอีก อันนี้ก็ไม่รับ อันไหนไม่รับอีก อันนี้ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูจำนวนผู้ติดตามเราดีกว่า จิ๊บ ผู้ติดตามเรา68เอ้ยอะไรนะ78พูดผิดต้องขออภัยต้องพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ โอเค วิวทั้งหมด 2,102 เอ้ย28โอเค คลิป ที่คลิปต่างๆเนี่ยพี่ก็จะทำเกี่ยวกับ ถ้าน้องๆอยากหาคลิปตัวเองเนี่ยไม่ต้องพิมพ์เลยเดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่ค่ะกดไปที่ตรงนี้นะคะรูปนี้ไหม นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวกดผิดเดี๋ยว ผิด เดี๋ยว อ้าย เห็นตรงนี้นะคะ เห็นอันกลมวงกลมไหมคะนี่ อันข้างบนซ้ายเอ้ยขวาสุดน่ะเห็นไหมคะข้างบนน่ะ แล้วก็กดไปค่ะ จึ๊บเดี๋ยว กดไปแล้วก็ไปกดคำว่าแล้วก็กดคำว่าช่องของคุณกดค่ะ นี่ค่ะมันก็ขึ้นช่องตัวเองเนาะไม่ต้องพิมพ์หาอะไรใครรู้ก็ไม่ต้องมาดูนะคะ น้องๆผู้ติดตามเท่าไหร่คะคอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย